อ่ะสวัสดีครับวันนี้ก็เจอผมเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็หนีเที่ยวไปหลายวันนะครับก็มีคนติดตามมา จาก YouTube เยอะเลยครับ <laughs> ว่าสนใจปลากัดนะครับ อันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาช้อนปลานะครับ ว่าวันนี้จะเจอสวยๆเด็ดๆนะครับให้ลูกค้าได้หรือเปล่านะครับ นี่ก็หนีเที่ยวไปหลายวันเลยนะครับคลิปก็ไม่ได้ทำนะครับปลาที่มีอยู่ก็ไม่มีนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาช้อนกันนะครับวันนี้ว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับ แล้วจะเป็นแต้ม เด็ดๆหรือเปล่านะครับในวันนี้ก็ อย่าร้องรำทำเพลงอะไรมากครับ มาถึงก็ลงเลยนะครับวันนี้เจอตะกร้าหมานนะครับขโมยเด็กมา <laughs> เด็กไม่อยู่ ไม้แรกนะครับไม้แรกว่าวนะครับวันนี้เปิดตัวมาไม่ค่อยดีเลย <coughs> นี่ก็เสียงแหบนิดนึงนะครับไม่ได้เป็นโควิดนะครับแต่ว่าอันนี้ก็วอดนะครับ อยู่ในถุง ตัวนี้ครับนิ่มๆนะครับนิ่มๆครับเดี๋ยว นิ่มๆนะครับนิ่มๆนะครับ แล้วก็เทลงมาเลยครับลองดูนะครับปากถุง เห็นหรือเปล่าไม่รู้ จะมีตัวหรือเปล่า ไม่เจอนะครับ โอ้ หรือจะติดแห้งอยู่ในถุง ก็ไม่มีนะครับ ก็มี ไอ้พวกไข่นะครับ นั่นครับเม็ดขาวๆครับมีไข่ทั้งนั้นเลยครับ มันไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ฟักของเขาครับในธรรมชาติ เราไปตามทางของเราต่อดีกว่าครับ ตั้งแต่ไปช้อนมานะครับผมว่าบ่อตรงนี้นะครับจับง่ายที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ปลาเยอะด้วยนะครับ ไม้ที่สองนะครับนี่โดนตัวเมียนะครับดูครับตัวเมีย ไข่แน่นๆนะครับ นี่สวยๆเลยครับ นี่ไม่เอานะครับปล่อย เดี๋ยวเราจะค่อยเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ผมว่าน่าจะเจอสักตัวนะครับ อืมเจอแต่ตัวเมียอีกแล้วนะครับ ตรงนั้นก็วอดนะครับ ไม่รู้จะเจอตัวหรือเปล่านะครับ ช่วงเที่ยงเที่ยงปลาไม่ค่อยอยู่วอดนะครับ นี่ครับ ตัวเมียอีกแล้วนะครับทั้งสีม่วงทั้งสีเขียวนะครับสองตัว นี่ดูครับสีม่วงกับสีเข้มเลยนะครับตัวเมีย วงแดงสวยมากครับโอ้ แต่เราไม่เอานะครับ เราจะเน้นนะครับ เอาเดี๋ยวตัว แจ่มๆไปเลยนะครับ อือหือหวอดแตกนะครับ น่าจะเจอผู้ครับทีนี้โอ้โหนี่ดูครับ อือหือ นี่เมียหมดเลยครับ เมียกับลูกผู้นะครับ สองตัวนะครับ สีน้ำเงินนะครับ <coughs> นี่นะครับปลาปลาต่างกันเยอะเลยนะครับกับคลิปล่าสุดที่ว่าผมเพิ่งไปช้อนมานะครับอันนั้นก็เป็นป่าแท้ลูกร้อยนะครับ แหล่งธรรมชาติเหมือนกันนะครับตรงนั้นก็เป็นแหล่งของป่ายางนะครับ เมื่อก่อนเป็นนานะครับ แล้วเขาขุดบ่อนะครับแล้วก็ปลูกยางนะครับคนเมื่อก่อนจะชอบขุดบ่อน้ำนะครับสระน้ำนะครับไว้ใช้น้ำในหน้าแล้งนะครับเวลาปลูกผักปลูกอะไรอย่างนี้ครับ อันนี้ก็วอดนะครับ เดี๋ยวเราลองดูครับว่าเจอหรือเปล่า นี่ครับวอดใหญ่มากครับ ยังไม่เจอผู้นะครับ โมนานไปนิดนึงครับ <laughs> ไม่ทันนะครับโอ้โหวอดเยอะมากครับ นี่ครับเหมือนเดินช้อนวอดเลยครับ นี่เห็นไหมครับขาวๆครับ อีกวอดหนึ่ง ตรงนี้น่าจะโดนครับ เรียบร้อยครับอือหือ เมียนะครับดูครับท้องลายเลยครับ นี่ครับ อันนี้คือเมียพร้อมมากครับพร้อมผสมพันธุ์เลยครับนี่ครับ เมียสองตัวนะครับบ่อนนี้นี่ครับสีน้ำเงิน ท้องลายนะครับท้องแก่มากครับไข่แน่นๆครับ นี่ครับ สีม่วงน้ำเงินชัดเจนเลยครับ นี่ก็ยังไม่เจอแต้มเลยนะครับ ผ่านมาก็ จะห้านาทีแล้ว อีกแล้วครับก็ต้องเป็นยังเป็นตัวเมียนะครับ เดี๋ยวนี้ปลากัดป่านะครับหาช้อนยากมากครับ แหล่งตามธรรมชาติไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ นี่ดูครับโอ้โห นี่นี่ครับ ทีเดียวกับสามตัว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับขึ้นมือให้ดูแป๊บนึงครับ ทีนี้นะครับ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้นะครับเจอทีเดียวก็สามตัวเลย เดี๋ยวนะ อือ ขออภัยในความเล็บดำนะครับ <laughs> เมื่อกี้ไปปลูกต้นไม้มานะครับเล็บก็ยังไม่ได้ตัด นี่ครับ สามตัวนะครับดูครับสวยๆเลยครับ อือหือ อือหือนี่ครับเห็นได้ชัดเลยนะครับปลากับปลาป่าทั่วไปนะครับแหล่งก่อนนะครับ สีจะไม่ขนาดนี้เครื่องจะไม่ขนาดนี้นะครับนี่ความงามก็คนละเรื่องเลยครับ ไม่เอานะครับ ไปต่อดีกว่าครับยังไม่เข้าตานะครับผมจะหาแก้มแท่น นี่ก็เจอแต่เมียนะครับ ตรงนี้ครับหมายเด็ดของเรานะครับ ในกาบมะพร้าว ทางมะพร้าวนะครับ ซีดเลยครับซีดเลยครับ <laughs> นี่ครับ หมายเด็ดครับเสร็จหมด โอ้โหผู้นี่สวยมากครับเดี๋ยวเดี๋ยว จับขึ้นมือแป๊บนึงครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขานิ่งแป๊บครับ โอ้โหนี่ดูครับแก้มแท่นครับคอเคลือบครับเคลือบทั้งตัวเลยครับ สวยมากครับ อือตัวนี้ยังไงก็ต้องเอาแล้วครับ เดี๋ยวนี้ก็หาช้อนยากนะครับปลากัดป่าถ้าเราไม่อนุรักษ์นี้ครับต่อไปข้างหน้าครับ น่าจะหาช้อนได้ยากนะครับ ปลาในแหล่งธรรมชาติจะไม่มีนะครับจากลูกช้อนจะกลายเป็นลูกเพาะหมดนะครับต่อไป นี่ขนาดผมเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ นี่ ผ่านไป สิบปีนะครับจากแหล่งช้อนปลากัดเยอะๆในธรรมชาตินะครับเดี๋ยวนี้ก็แทบจะหาไม่ได้เลยนะครับ ก็ขุด ลอกคลองซะบ้างถมที่บ้างทำโรงงโรงงานกัน ไปนะครับ จากป่าก็กลายเป็นเมืองนะครับป่าป่าก็ไม่มีนะครับแหล่งที่อยู่อาศัยก็ไม่มีนะครับ เราต้องช่วยอนุรักษ์นะครับ นี่เหมือนของผมผมเพาะด้วยนะครับ ช้อนด้วยปล่อยด้วยนะครับ อันนี้ก็วอร์ดอีกแล้วครับ เยอะมากครับตรงนี้หมายเด็ดเราครับ เพียบครับ ยังไม่ ยังไม่เจอตัวผู้ครับ นี่ก็ตัวเมียอีกแล้วครับ เห็นแวบๆครับ ก็ยังเจอตัวเมียอีกแล้วครับ ดูครับนี่พอน้ำลดนะครับหมายจะสวยมากครับ และจะช้อนง่ายนะครับ นี่ดูตามด้านข้างนะครับ ที่หมายเด็ดทั้งนั้นครับ นี่ก็วอดอีกแล้วครับ เดี๋ยวๆไม่เห็นครับ นี่ครับ ช้อนไปเลยครับ อือหือนี่ครับโอ้ยสีเทาครับสีเทาโอ้ เกือบไปครับเมื่อกี้ <laughs> มีไอ้แมงมุมครับโอ้เกือบโดนกินอีกแล้วครับนี่นี่ครับ สีเทาครับนี่สีหายากเลยครับ นี่ครับนี่ครับสีเขาจะไม่เหมือนกันครับ กับไอ สีเขาจะไม่เหมือนกับไอปลา สีเขียวและสีน้ำเงินครับ นี่ครับ ตัวนี้มี โอ้ กระโดงขาดนะครับหางขาดนะครับ อือหือนี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะ นี่ครับ ดูสีครับอ่า นี่หายากมากครับนี่ครับสี สีเขาจะสวยนะครับ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้านิ่งนะครับนี่จะมันจะไม่เขียวไม่ ไม่น้ำเงินนะครับนี่ก็จะเป็นสีนี้เลยครับ โอ้โห นี่ก็ถือว่าเป็น rare item นะครับนี่ครับ ดูครับ นี่ครับ ตัวนี้จัดว่าเด็ดอีกแล้วครับ ตัวนี้ต้องเอานะครับ ไปหาแต่ผมยังไม่เจอตัวเมียครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำขยายพันธุ์นะครับแล้วก็ปล่อยสู่แหล่งต่อไปนะครับ จะได้มีสีใหม่ๆแบบนี้นะครับ ต่อไป อยู่ในวอร์ดนะครับเมื่อกี้ ตรงนี้เราเมื่อกี้เราเจอวอร์ดนะครับเราช้อนไปนะครับแต่ใต้กาบมะพร้าวตรงนี้ก็ยังมีวอร์ดนะครับ แต่ไม่รู้จะเจอตัวหรือเปล่านะครับ เจอเจอนะครับเจอครับ นี่ผู้เมียไม่รู้กับสีน้ำเงินครับโอ้โห เห็นแวบๆนะครับ <laughs> นี่ครับดูดูตัวเมียครับสวยมากครับเดี๋ยวผมช้อนขึ้นมือให้ดูครับ อือหือนี่ครับ นี่ดูครับนี่ขนาดตัวเมียนะครับนี่ยังสวยกว่าตัวผู้วางแหล่งนะครับ อือหือครับสีเข้มชัดเจนมากครับ ช่วงน้ำลดอย่างนี้จะน่าช้อนกว่าน้ำเยอะนะครับนี่ดูครับสีของน้ำครับ โอ้ไม่โฟกัส นี่ครับสีของน้ำนะครับ แล้วปลาจะเข้าสีเข้มกว่านะครับ เพราะว่าเป็นการ อะไรครับพรางตัวนะครับให้กลมกลืนนะครับเหมือนกับพวกกิ้งก่านะครับ อยู่ตามต้นยังไงอยู่ยังไงก็จะ ให้สีมันกลมกลืนไปนะครับกับธรรมชาตินะครับ นี่ถ้าน้ำอย่างนี้ปลาก็จะสีดำนะครับเข้าสีสวยนะครับกว่าน้ำ กว่าน้ำลึกนะครับแล้วก็ พวกปลาจะ ขึ้นมาก่อวอร์ดนะครับเพื่อผสมพันธุ์นะครับเยอะเลย อันนี้ก็ อีกวอร์ดนึงนะครับ รู้จะเจอตัวหรือเปล่า เพียบครับอื้อเลยครับ นี่ครับตัวเมียทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวเดินหาวอร์ดกันดีกว่าครับ วันนี้ไม่ได้ครับทำคลิปนานนะครับไม่ได้เจอวอร์ดอย่างนี้มานานมากเลยนะครับ ตรงนู้นก็อีกอีกวอร์ดนึงนะครับ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะครับช้อนนิ่มๆครับโอ้ยนี่ครับ อือ เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะครับแต่ปลากัด <laughs> สองตัวอยู่วอร์ดเดียวกันได้นะครับนี่ครับสีน้ำเงินนะครับ ตัวผู้สองตัวแล้วก็ตัวเมียหนึ่งตัวครับโอ้โห สวยมากครับ วงหางนี่แดงสวยมากครับทั้งสองตัวนะครับอย่างกับแฝดกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมช้อนขึ้นมือแป๊บนึงครับ อือหือนี่ครับ อือหือ นี่นี่นี่ครับเห็นครับปลายหางครับแดงๆครับ นี่ครับทั้งสองตัวเลยครับตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับตัวนี้สวยกว่าครับ นี่ดูนะครับ สีสดสวยมากครับ อือหือนี่นี่สมบูรณ์ครบถ้วนด้วยครับ อือหือนี่ครับ นี่อยู่ในวอร์ดนะครับ เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวไม่ได้นะครับแต่ปลากัดสองตัวอยู่วอร์ดเดียวได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจับไปก่อนนะครับ วอร์ดเยอะมากครับนี่น้ำก็ประมาณ ต้นขานะครับ นี่ก็อีกวอร์ดหนึ่งนะครับ โอ้โห นี่ก็วอร์ดนะครับนู่นก็วอร์ดนะครับวอร์ดเยอะมากครับ นี่ครับผู้ครับเขียวปัดมาเลยครับ แต่ผู้แก้มขีดถ้าว่าวงหางดีๆเราก็จะเอานะครับ วงหางหยดน้ำสวยๆนะครับ นี่ครับเหมือนตัวนี้ครับอือ ซีดอีกแล้วครับนี่ครับวงแดงแป๊ดเลยครับ อือ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับนี่วงหางแดงๆนะครับ แดงประจันเซี่ยวนะครับ นี่ครับอือ เนี่ยดูเกล็ดครับโอ้โหนี่ครับ ถึงว่าได้สวยนะครับกว่าปลาที่อื่นนะครับ อือนี่ครับดูเกล็ดครับ คอเคลือบนิดนึงนะครับแก้มขีด วงหางแดงๆนะครับ อืม สวยมากนะครับ นี่เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับเราปล่อยดีกว่าแล้วไปดู ต่อนะครับ นู่นก็อีกวอร์ดนะครับ อือ ไม่รอช้าครับ นี่ไม่มีอะไรนะครับในคลิปนี้โอ้ยไม่ในคลิปนี้ในวอร์ดนี้ นี่ก็วอร์ดนะครับ นี่ก็วอร์ดนะครับอยู่ใกล้ๆกัน นั่นครับ เดี๋ยวโอ้โหแล้วนี่ก็วอร์ดครับดูก็ติดติดกันเลยครับ แต่ว่า ผมมาติดใจวอร์ดนี้นะครับ ใหญ่มากครับ อือหือ เดี๋ยวขอช้อนวอร์ดนี้ครับ ไล่หลัง วอร์ดนี้เจอแต่เมียนะครับสองตัว เดี๋ยวเราค่อยซ้ำอีกทีครับนี่ครับตัวเมียสีน้ำเงิน ผู้ก็ต้องอยู่ครับอย่างนี้ อยู่แถวนี้นะครับอือหือนี่ครับเจอแล้วครับ โอ้เดี๋ยวแมงมุมกินนะครับ อืมนี่ครับเจ้าของวอร์ด ใหญ่มากครับตัวนี้ นี่ครับดูเกตครับเขียวอย่างพญานาคบ้านลุงพลครับ อือ โอ้โห ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ นี่ครับชื่อ Facebook ชื่อเดียวกับ YouTube นะครับ เป็นรูปผู้ชายครับหล่อๆครับ นี่ถ้าไม่หล่อแสดงว่าไม่ใช่ผมนะครับนี่ Facebook ผมจะหล่อๆหน่อยครับ <laughs> นี่ครับเขียวปัดนะครับตัวนี้ สวยมากและใหญ่มากครับนี่ดูครับ สุดยอดนะครับ อยากจะจับให้หมดทุกตัวเลยนะครับแต่ว่านี่ มันลำบากนะครับเพราะว่ามีมือข้างเดียวนะครับอีกข้างหนึ่งถือกล้อง นี่ก็วอดนะครับ เมื่อกี้เรามาซ้ำนะครับมันก็อยู่แถวนี้ครับ ไปไหนได้ไม่ไกลครับเจอตัวเมียแล้วครับ ได้ก็ได้ครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ คว้าไปก่อนนะครับนี่วอดอย่างใหญ่ครับ ไม่เห็นนะครับวันนี้ ช้อนไปครับ อือหือนี่ครับ มาอีกแล้วครับ อือนี่ครับ เขียวปัดครับ โอ้โห นี่ครับ เจ้าของวอร์ดนะครับ เขียวสวยๆเลยครับยา สวยมากนะครับ นี่ครับดูครับโอ้โห อือหือนี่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 ครับโอ้โหนี่ครับ โอ้โหยังแจ่มนะครับสีเขียว ดูครับหางเครื่องอะไรก็ใช้ได้อยู่ครับเกล็ดสวยมากครับ อย่างนี้ตัวละร้อยครับ นี่ครับร้อยห้าสิบนะครับ รวมส่งไปเลย อย่างนี้ใครสนใจเดี๋ยวผมค่อยมาจับให้อีกทีครับนี่ครับสวยมากครับนี่ดูครับหยดน้ำนะครับ แหลมเลยนะครับ ทรงดีทุกตัวนะครับ ผมก็ไม่เอาเลยนะครับ นู่นก็วอดอีกแล้วครับ อือ อือ ตัวนี้ มาอีกแล้วครับ นี่ครับโดนแทบทุกไม้นะครับ ตัวนี้ก็ไปไหนแล้วครับเอานี่ครับ ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่ครับ นี่ก็ถือใช้ได้อยู่ครับ นี่ก็ปล่อยไว้ครับ อันนี้คลิปเริ่มนานแล้วครับ อือหือ นี่ครับยืนที่เดียวครับ โอ้โห บอดทั้งนั้นครับอือหือนี่ครับนี่ครับโอ้โห นี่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 ครับ อันนี้ตัวของหายากเลยครับนี่อือหือนี่ครับดูครับดูเกล็ด โอ้โห อือหืออย่างนี้ไม่เจอมานานเลยนะครับ อ้าว โอ้ยังอยู่ครับตกใจหมดครับ โอ้เดี๋ยวเราจะพยายามทำให้นิ่มที่สุดนะครับ นี่นะครับ อันนี้หายากมากครับ นี่ครับแก้มแท่นคอเคลือบสีน้ำเงินนะครับ เกล็ดเม็ดใหญ่มากครับตัวโตมากครับโอ้โห นี่หายากมากครับทรงนี้ครับ อือหือนี่เขาหาในควักนะครับอันนี้ก็หางไม้กวาดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับดูครับดูเกล็ดครับที่คออือหือนี่ดูแก้มครับ เกินคำบรรยายนะครับ อือหือนี่ครับ โอ้โห ตัวนี้ต้องเอาไปทำแม่พันพ่อพันต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะหาไอ้ เมียตัวสวยๆนะครับดูที่แก้มเคลือบ หรือแก้มแท่นนะครับ เอาไปทำนะครับลูกจะได้ออกมาสวยๆเหมือนพ่อเหมือนแม่นะครับแล้วเราเอามาปล่อยแหล่งนะครับจะได้มีแบบนี้เยอะๆนะครับ อือหือและนี่ครับ ทีนี้ครับไม่ใช่แค่ตัวนี้แต่ผม Amazing กับตัวนี้ไงครับ และนี่ดูครับแก้มแท่นคอเคลือบนะครับอีกตัวนึง อือหือมือสั่นเลยผมเดี๋ยวผมเก็บตัวนี้ก่อน โอ้นี่แมงอะไรนะครับอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดูอีกสองตัวนะครับ นี่ครับ สีเขียวนะครับสวยด้วยนะครับนี่ครับแก้มแท่น แก้มแท่นคอเคลือบทั้งสองเลยนะครับแต่ไม่เยอะนะครับ ตื่นเต้นมากนะครับคลิปนี้อย่างน้อยก็ได้พอพันปลาสวยๆแล้วนะครับหนึ่งตัว ไว้ต่อยอดนะครับนี่เรายืนที่เดียวเองนะครับ วอดเยอะมากครับ อือหือ เดี๋ยวขอขยับไปนิดครับ นี่ครับวอดอีกแล้วครับ ไอ้นี่ก็วอดอีกแล้วครับโอ้โห ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าครับไม่เจอนะครับ ไม่เจอนะครับ มัวแต่คุยนานนะครับ นี่ครับ โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ครับ ผมว่าผมปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูวอร์ดนะครับ อันนี้ก็คลิปก็ยาวพอสมควรนะครับไม่พอได้ชมกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาจับใหม่ทีครับ นี่ครับติดๆเลยครับนี่ก็วอร์ดนะครับ นู่นก็วอร์ดนะครับ นู่นก็วอร์ดครับสามวอร์ดแล้ว โอ้โห เดี๋ยวปากกาเฉดเกี่ยวขาครับยังไปต่อไม่ได้นะครับ นี่ครับวอร์ดที่สี่นะครับ และนี่ครับอีกวอร์ดนึงครับ ใต้ใบไม้นู่นก็อีกวอร์ดนึงครับ นี่ก็อีกวอร์ดนึงครับ นี่ก็วอร์ดอีกแล้วนะครับอือหือ เล่นนู่นไกลๆนะครับ ก็วอร์ดนะครับโอ้โห เล่นนู่นครับไกลๆก็วอร์ดนะครับอือหือ นี่แค่หนึ่งช่วงตัวผมนะครับตรงนี้ไม่ต่ำกว่าสักสามสิบวอร์ดได้มั้งครับ และนี่ก็หวอดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับ เดี๋ยวไหนอ๋อนั่นครับ นี่นี่ก็หวอดนะครับ แล้วใต้ใบไม้ตรงนู้นก็หวอดนะครับนี่ครับใต้ใบไผ่ หวอดอีกแล้วนะครับโอ้โหนี่อีกครับ นี่ก็หวอดนะครับ อือหือ นี่ครับที่รอน้ำลดนะครับช่วงนี้ปลาจะขยายพันธุ์กันเยอะมากครับ แล้วจะมากอหวอดนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมมาเดินจับหวอดให้ดูดีกว่าครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราเว้นช่วงไปนานแล้วนะครับนี่ก็ลูกปลาเต็มบ่อนะครับเพราะบ่อนี้มันมีแค่ปลากัดอย่างเดียวครับ นี่หวอดเยอะมากครับ นี่ก็หวอดอีกแล้วครับ นี่ครับตายนี่ หวอดนะครับนั่นครับดูครับเม็ดหวอด แล้วก็ นั่นนี่นั่นก็หวอดนะครับนี่ครับ หวอด ไกลๆครับนู่นหวอด นี่ก็หวอดนะครับ โอ้โหเยอะมากครับ ตรงนี้อื้อนะครับเนี่ยดูครับกว่าผมจะพ้นดงนี้ไปนะครับและกว่าจะขึ้นตรงนู้นนะครับผมว่าไม่ต่ำกว่าสักร้อยวอร์ดนะผมว่าเจอแน่ครับ อือหือนี่เราเดินทางมาแค่ จากตรงนั้นมาตรงนี้นะครับอือหือใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ เจอวอร์ดเยอะมากครับ เดี๋ยวเราค่อยมาช้อนวอร์ดในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ผมขอปิดคลิปได้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวฝากกด subscribe ฝากกดติดตามนะครับ อืมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ